ตำขนมจีนจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่แครอท ตำขนมจีนตำขนมจีน สวัสดีค่ะ ยายไก่พาตำขนมจีนค่ะพี่น้อง ตำขนมจีนก่อน มีดก็คมคม ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวไปแล้วจ้า ใส่มะนาวแล้ว ใส่มะนาวอีก แล้วก็ปุ่นจ้ะพี่น้อง ตำหลายหลาย มาเด้อจ้ากินนำกันจ้า ต้องยั่วนำกันเลย เสิร์ฟจ้า อุ้ย ส่วนจาน
สวยมากเลยค่ะจ้าที่ย่าเลี้ยงไว้อ่ะ
สวัสดีค่ะ ยายไก่พาแซ่บ
ใช่ไก่ว่า
กิน ตำขนมจีนค่ะ
นี่
มาจ้ามากินน้ำกัน มากันได้ปูอัดมากันได้ปูอัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจ้า นี่ส้มตำย่านะคะจ้า
ครับ เอากินเลย
กินโลด กินปูอัดเลยนะพี่น้อง
มาได้จ้า มากินน้ำกันจ้า
ปูนาอร่อยอร่อยนั้นพี่น้อง
<laughs>
อร่อยอ่ะ
มาแล้วจ้า ปูอัดน้ำ
อร่อยไหมพี่น้อง
อร่อยครับพี่น้อง
นี่แล้วมันถ่ายคลิปกันพี่น้อง
อืม อร่อย
อร่อย อร่อยเนาะพี่น้อง
อือหือได้แสบตา กินเลย
กินโลด อันนี้พี่น้อง มีโฉบ นี่มีปลาร้าด้วยพี่น้อง
กินกิน
อร่อยไหมครับย่า
ได้จ้าพี่น้องค่ะ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มาจ้ากินน้ำกันจ้า
อร่อยไหม
ลืมเบิ่งเสียง
อร่อยไหม เนี่ยอร่อยไหม
จ้ามากินน้ำกันจ้า อากิน กินเลยครับ
มันก็อยากกินอันนี้
นั่นคืออะไร อ๋อ
ทำออกมาให้หน่อยค่ะย่า โอ้ย อย่าเอาให้หรอครับ ให้แค่นี้
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็หยิบกินตรงนี้ด้วย
ฮะ
หยิบกิน
จริง
ครับ
เนี่ย
มาได้จามเด้อ
เหนียวเยอะ อร่อยเลย ยำยำยำ ดู มันก็ตัวสูงเกินไปไหมครับย่า หมดแล้วครับย่า จ้า หยิบกินในนี้ก็ได้
หยิบเลย เก่งมากหยิบ
ฮะ เก่งเหรอ
ครับ
ทำไมน้องก็เก่งอะ สวัสดีพี่น้อง
ไม่ได้ค่ะเด้อมันจะ ในประเทศต่างประเทศมากินกันนะจ้า
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
เอาเสียงลง เอาเสียงลง ลงอีกเดี๋ยวค่อยดูก็ได้
เสียงลง
เสร็จแล้วค่อยดู นี่กัน
ครับ
กินเสร็จแล้วค่อยดู
ขอดูก่อนแป๊บ
แครอท นี่กันครับ
ครับ
เสร็จแล้วค่อยดูครับปิดครับ
โอ้ก็ได้ ย่าครับ ย่าครับย่าไม่เห็นจะอ้วนเลยย่ากินนิดหน่อยใช่ไหมครับย่า
นิดหน่อยเอง
นี่มันก็นิดหน่อย
น้องกันอย่าพูดเยอะ
เรื่องไม่อยากพูดเยอะ
ครับน้องกันกินลูกเดียว
โอเคนะ
กินอย่างเดียว
ย่าบอกว่ากินลูกเดียว
น้ำจ้า ขอบคุณพี่แม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์กำลังใจด้วยค่ะ มาเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ
นี่นะพี่น้อง เอากินน้ำอยู่เลย โอ้
ทำไมเอาฟ้าออก
เอาก็ไม่บอก
วุ่นวายแน่จังหน่อยค่ะคลิปนี้ โอ้ยจ้า
มากัดน้อง ทำไมอันนี้มันมีอ่ะ
มาเด้อจ้ามาเด้อ จำร้ายพวก กินว่าเบิดดอก
โอ้ยตาย
กินดีๆ
เนี่ยน้องต้นยังไม่ได้ถ่ายคลิปกับย่าเลยเดี๋ยวมันก็โตแล้วก็ถ่ายคลิปได้โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยว นี่ถ่ายคลิปตอนโตๆเด้อ บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ
ฮะ
ไปแล้วเหรอ
ยังไม่ไป แค่ส่งจบเฉยๆแล้วก็ยังไม่ไป สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมอยากมากินอะไรไม่ได้ไหมครับ ผม นี่ มีปูอัดด้วยนะครับ นี่ มันเด้งดึงแบบนี้เลยเอามาวางเนี้ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ขออันนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาไปทำอะไร นี่เหมือนคาโก้เลยอะครับย่า
ครับ
คาโก้มันอร่อยอร่อย เลิกเลย <laughs> แม่มองอะไรอ่ะ
อิ่มยัง
ยังไม่อิ่ม
ขอลาเลย
ใช้อะไรกิน
เอายิ้ม
อร่อย
เงินจ้า อิ่มเลยจ้ะพี่น้อง พอกันไม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะพี่น้อง ย่ายังกินยังไม่อิ่มเลยเนี่ย
อิ่มแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย